สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมคลิปนี้วันนี้นะครับผมจัดไป 5 ตัวนะครับผมก็คือ KKP SCB BBL XO แล้วก็ EA XO นี่อาทิตย์นี้แบบมีคนขอเข้ามาซ้ำกันเยอะมากนะครับผม ตัวนี้มีคนขอเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันวันนี้เลยนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ KKP ก่อนนะครับKKP นะครับผม เขา sideway down ลงมาเห็นกรอบสีดำตรงนี้ไหมเส้น trend line นะครับผมอันนี้คือสภาวะ sideway down นะครับผม แล้วผมก็แกะ pattern ออกมาเป็น small x wave นะครับผมแบบ double zigzag x กับ triangle นะครับผม อันนี้คือ A B C นี่คือ zigzag เด้งขึ้นมาทำเป็น x นะครับผมแล้วก็ ปรับตัวลงมาเป็น A B C D E แบบ descending triangle ก็คือ zigzag x triangle นั่นเอง สัญญาณแรกของเขาก็คือ RSI เนี่ย ยกโลขึ้นนะครับผมขณะที่ราคาเนี่ยมันไหลลงมานะ อันนี้คือ bullish Divergence นะครับผมสัญญาณที่ 2 ก็คือเขาจบ pattern ก็คือ pattern small x wave 2 สัญญาณแล้วนะ KKP นะ แล้วสัญญาณที่ 3 ก็คือสิ่งที่เขาควรจะทำก็คือนะครับ ขึ้นมาทำขึ้น1นะย่อขึ้น2จังหวะเบรกหัวขึ้น1นะครับผม นี่คือ 3 สัญญาณที่หุ้นจะกลับตัวนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาก็มาจ่อแล้วนะครับผม ก็แนวต้านแรกของเขาอยู่ที่5.50 บาทเนาะถ้าทะลุ5.50 บาทขึ้นมาเนี่ย target ของเรามองอยู่ที่54 บาทเลยนะครับผมสำหรับ KKP เนาะ นะครับ เห็นแน่ๆเพราะเขาจะขึ้นมาทำขึ้น1นะครับผม เพราะ54เนี่ยมันเป็นฐานมันเป็นจุดสิ้นสุดของคลื่น C นะครับ ตรงซิกแซกที่ปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับ ก็เขาน่าจะขึ้นไปทำคลื่นหนึ่งบริเวณนี้นะครับสำหรับ KKP เนาะก่อนที่จะย่อลงมาคลื่น2แล้วจังหวะนั้นเราค่อยมาแกะกันอีกทีหนึ่งว่าคลื่น2ที่เขาย่อลงมาเนี่ยเขาย่อลงมาแบบซิกแซกหรือ correction flat นะครับถ้าย่อแบบ correction flat มันก็จะเด้งแรงหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาตามกันอีกทีหนึ่งสวยนะผมว่าสวยนะ KKP นะ อาทิตย์หน้านะครับเฝ้าเลยนะครับถ้าขึ้นมา5.50 บาทเนี่ยถ้าทะลุขึ้นมาได้เนี่ยยืนอยู่บนเส้น MA 75 วันเลยนะเส้นสีน้ำเงินเนี่ยแล้วให้เขาซับแรงขายอยู่ตรงนี้นะครับผม เป้าคือ54 บาทเลย target เนี่ยนะครับขึ้นมาทำขึ้นหนึ่งเนาะสำหรับ KKP โอเค ไปตัวต่อไป สมมุติว่าเขาขึ้นมายืนได้นะครับผมจุดตัดขาดทุนก็มาตัดขาดทุนแถวๆเอาแบบยื้อๆเลยนะก็47บาท50ตังค์ แต่แถวฐานของ descending นี่แหละนะครับ พอเราลุ้นขึ้นรอบใหญ่เลยนะ เราไปรอบใหญ่รอบใหม่เลยนะแต่ว่าแนวต้านนี้ให้ทิ้งไว้แค่54บาทนี้ก่อน ภารกิจของเขาขึ้นมาทำขึ้นหนึ่งซะก่อนนะครับ KKP SCB นะครับ SCB อันนี้ผมก็แกะแบบโอ้โหแบบ สุดๆไปเลย <laughs> นะ คือ SCB เนี่ยเขาปรับตัวแบบlast X wave แบบ triple zigzag X flat X triangle นะ อันนี้คือ zigzag ขึ้นมา X X แล้วมาทำcorrection flat เด้งขึ้นไปทำขึ้น X นะครับแล้วก็จบด้วย ascending triangle แล้วก็เปลี่ยนไป นะครับ ดูทันไหม A B C นี่คือ zigzag เด้งขึ้นไป X นะครับ ย่อลงมา A B C ตรงนี้เป็น correction flat นะครับเด้งขึ้นไป X A B C D E อันนี้คือ triangle เนาะแล้วก็เปี้ยงขึ้นไปอันนี้คือ last X wave จบรอบลงมา A B C นะครับผม3คลื่น แต่คืออยากให้เห็นว่าเนี่ยเขามีรันเวย์ของเขาอยู่นะที่ผมตีเส้น trend line สีดำขึ้นมานะครับสำหรับ SCB นะ ถ้าเขาลงมารอบหน้าก็ใช้รันเวย์ตัวนี้เป็นตัววัดถ้ารับอยู่ก็คือมีนัยยะนั่นเองนะครับผม3จุดแต่ตอนนี้มันแค่2จุดเอง นะครับ ที่ผมลากขึ้นมา ก็คือคราวที่แล้วผมบอกว่า เขาอาจจะปรับตัวขึ้นมาแบบ เขาอาจจะแบบ ย่อลงมาก็ได้แบบ small x wave ก็ได้นะครับผม นะแต่อันนี้คือเขาขึ้นสูงเกินไปแล้ว นะ ผมว่า มีโอกาสนะครับผมนะ ที่จะไปต่อนะครับ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับผม target ของเราเนี่ยมองไว้ที่110บาท นะ target ของเรามองไว้ที่110บาท SCB นะครับผม ถ้าคนมีของก็ถืออย่างเดียวนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดแบบคน อยากเล่นสั้นนะครับผม อยากเข้าไปเลยตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เขาคอเคอยู่ระหว่างเส้น EMA 200 กับ 75 นะครับผม เอาเป็นว่าแนวรับเนี่ย101 บาทตรงนี้ เห็นไหม มันมีไฮที่เขาขึ้นมาเด้งกระแทกดูตรงเมาส์นะกระแทกรอบนึงไม่ผ่าน รอบ2ไม่ผ่านเด้งขึ้นมารอบ3ไม่ผ่านแล้วย่อทะลุ ตรงนี้ใช้เป็นแนวรับได้นะครับ101 บาทถ้าหลุด ตัดขาดทุน นะครับผมแต่ถ้าอาทิตย์หน้ากลุ่มแบงค์นะครับผมเป็นกลุ่มนำพาตลาดได้นะครับผมพาตลาดขึ้นได้เนี่ย target มันอยู่ที่110 บาท ปัจจุบันราคาของเขาอยู่ที่103 บาท นะ จะให้เห็นว่าเนี่ยเขามีรันเวย์ของเขาอยู่นะเขาแอบมีรันเวย์ของเขาอยู่นะเนี่ย ถ้าย่อลงมาก็อย่าหลุด100 บาท 101 บาทแล้วกันนะครับผม target price อยู่ที่110 บาทเนาะ สำหรับ SCB นะครับ ไม่ก็ขึ้นไปยืน ซับแรงขายแถวๆ104 บาทซะก่อนก็ยังดีนะครับ SCB เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วค่อยไปวัด110 บาทอีกครั้งนะครับ ตัวต่อไป BBL BBL คือผมถอยกราฟออกมา อยากให้เพื่อนๆเห็นว่า BBL เนี่ย นะครับ อันนี้คือรันเวย์ที่เขาแบบ sideway up นะเห็นเส้นเห็นลายไหม สีดำเนี่ย ดูตรงเมาส์ผมแล้วเนี่ย sideway up เสร็จแล้วเขาหลุดรันเวย์เพื่อนๆคือเขาไม่หลุดมานานมากแล้วนะเนี่ย เอาตั้งแต่ปี 2021 นะครับเดือน 7 เขาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยเพิ่งมาหลุดแถวๆปี 2023 เดือน 10 หลุดแล้วหลุดลงมาลึกเลยนะครับผมก็ A B C ก็เริ่มนับเลยนะ ก็แทงเป็น small x wave เลยนะครับ double or double or triple จะเป็น 2 หรือ 3 เนี่ย จะเป็น 2 หรือ 3 pattern X กันเนี่ย ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาตามกัน แต่ตอนนี้นะครับผมที่เราเห็นเนี่ย ก็คือเขาขึ้นมาทำขึ้น X แล้วลงมาขึ้น A อันนี้ผมเดาว่า A น่าจะจบไปแล้ว และ B แล้วค่อยไป C ต่อ อันนี้คือในรูปแบบ Double นะครับ ทำไมผมถึงมองว่าเขามีความเป็นไปได้ที่จะจบขึ้น A นะครับ เพราะว่า RSI เนี่ยเข้าเขต Oversold เรียบร้อยแล้วนะ แล้ว MACD เนี่ยก็ตัดเส้น Signal นะ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะเด้งนะครับรอบนี้ แล้วก็น่าจะเด้งขึ้นมาแถวๆ 148.50 ตรงนี้นะครับ แล้วค่อยลงมาทำขึ้น C ต่อ เพราะฉะนั้น อันนี้ไอเดียผมนะไอเดียผมนะสำหรับคนอยากเล่นสั้นนะครับนะเข้าไปเลย แล้วมาตัดขาดทุนแถวๆ18 บาท 50 เอ้ย138 138 บาท 50 ตังค์นะครับผม แต่ target price เนี่ยอยู่ที่ 18 บาท 50 ตังค์ราคาของเขาอยู่ที่ 141นะครับผม พื้นที่ที่จะทำกำไรเนี่ยมันยังมีอยู่นะครับ มีเยอะกว่าพื้นที่ที่จะขาดทุนอยู่นะครับ ก็คือเขาต้องขึ้นมาทำขึ้น B แถวๆ18 บาท 50 ตังค์นะ เพราะฉะนั้นก็เป้าของเราก็อยู่แถวๆนี้นะครับสำหรับคนเล่นสั้นก็ 14 บาท 50 ตังค์ขึ้นไปก็น่าจะเจอเทขายใส่นะครับผมในกรอบนี้ ก็ถือว่ามีนัยยะอยู่นะ แล้วค่อยลงมาจบคลื่น C แบบ small x wave ในรูปแบบ double ก็คือ สอง pattern มา X กันเนาะแต่ถ้าเกิดเขาจะต่อแบบ triangle จะเป็น triple ก็เดี๋ยวค่อยมาตามแกะ แต่ช็อตนี้ผมมองว่าคลื่น A น่าจะจบแล้วนะครับ เนาะแล้วเขาต้องขึ้นไปทำคลื่น B แรงส่งก็คือเส้น MACD เนี่ยตัดเส้น Signal แล้ว RSI เนี่ยผ่านเขต Oversold แล้วนะครับ มีพื้นที่ให้ไปต่อกว่าจะถึงโซน Overbought นะครับ มันมีพื้นที่พอที่จะพาเขาขึ้นไป 14 บาท 50 ตังค์ตรงนี้ แล้วไปจบคลื่น B นะครับสำหรับ BBL ผมก็มาแชร์ประมาณนี้นะครับ ตัดขาดทุน 13 บาท 50 ตังค์นะครับ BBL นะครับ มาแชร์ไอเดียนะ ไม่ได้ชี้นำนะ ตัวต่อไป XO นะครับ XO XO จบคลื่น 5 นะครับผม ก็ย้อนไปดูได้นะครับ XO คลิปนี้ part ที่อะไร part ที่ 3 นะ คือผมทำ2คลิปก่อนหน้าไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆก็ย้อนมาดูได้นะครับ ว่าผมพูดอะไรไป เดี๋ยวคลิปนี้มันด้วยที่เพื่อนๆเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมาก อาทิตย์นี้ผมจะไปเร็วหน่อยนะครับ นะมันจะได้ประหยัดเวลาหน่อย ก็คือ ผมมองว่าตอนนี้เขาลงมาทำ correction flat นะครับผมก็คือ A B C นะครับ คลื่น B เนี่ยทำเป็น descending นะครับ ส่วนคลื่น C เนี่ย sideway ออกข้าง เหมือน ยังไม่จบนะครับ เอามันจะก่อตัวพักตัวเป็นอะไรเดี๋ยวเราตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็คือ target ของเราก็คือเราเล็งไว้เนี่ย แถวๆ20 บาท 20 ตังค์ 19 บาท 60 ตังค์ประมาณนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ น่าจะจบขึ้น C ได้สำหรับ XO เนาะ นะครับ ก็รอดู ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะรอให้เขา พักตัวให้มันเสร็จก่อน นะครับสำหรับ XO เนาะ เนี่ยเขาขึ้นไปชนฐานของ descending แล้วก็ย่อลงมานะครับ ย่อระเนระนาดลงมา แล้วก็มาพักแถวๆ22 บาท 22 บาท 10 ตังค์อยู่แถวๆนี้ นะครับ ถ้าจะไปต่อนะครับ XO เนาะขึ้นมายืนแถวๆ22 บาท 75 ตังค์ก่อน นะครับ หรือไม่ก็ ลงมาจบขึ้น C ซะแถวๆ20 บาท 20 ตังค์ นะครับแถวๆ target ที่เราทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ แล้ว ก็ขึ้นไปทำรอบใหม่นะครับผม RSI ตัวนี้เริ่มยกโลแล้วนะครับ เริ่มจะทำ bullish Divergence แล้ว เนี่ย นะครับ ราคานี้ไหลลงมานะ RSI ก็เริ่มยกโลแล้วนะครับ ถ้าใครแบบแบ่งไม้ซื้อนะ เข้าสักไม้หนึ่งก็ได้นะครับตรงนี้ รอจังหวะเขาย่อลงมา 20 บาท 20 ตังค์ 19 บาท 60 ตังค์ค่อยใส่อีกสักไม้หนึ่งในกรอบนี้ เนาะ จังหวะที่เขาเด้ง1ย่อ2เนี่ย จะเบรกหัวขึ้น1ไปขึ้น3แล้วค่อยเข้าอีกทีหนึ่งก็ได้ นะครับ ประมาณนี้สำหรับ XO ผมมองว่าก็ใกล้จบแล้วแหละนะครับผมใกล้จบแล้วแหละ น่าจะใกล้เป็นรอบใหม่ของเขาแล้ว คือก่อนหน้านี้ คือเขาลงมาเขาต้องลงมาทำขึ้น C อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ XO เนาะ โอเค โอเค ต้องเฝ้า ต้องเฝ้าสำหรับ XO ต้องเฝ้า ไปตัวต่อไป EA เอาค้างเลย EA โอ้โห ให้จุดตัดขาดทุน 38 บาท หลุดเลย หลุดปุ๊บแล้วเขาก็เด้งสวนขึ้นมา นะ กราฟผมแหลกนะครับเพื่อนๆ EA นะครับผม โอ้โห41 บาท แนวต้านนี้มีนัยยะนะครับผมขึ้นไปชนแล้วยังไม่ผ่าน สิ่งสำคัญของ EA นะปัจจุบันก็คือ38 บาท ตรงนี้รอบนี้อย่าหลุดอีกนะ ถ้ารอบนี้หลุดอีกนี่ลงไปทำโลใหม่แน่ๆนะครับผมสำหรับ EA เนาะ38 บาทเนี่ย สิ่งที่เขาต้องทำก็คือขึ้นไปยืนราคาแถวๆ41 บาทนี้ให้ได้นะครับผม แนวต้านถัดไปก็คือ51 บาท 50 ตังค์ ซึ่งเส้น EMA 200 กำลังไหลลงมา support แล้วด้วยนะครับ คือ EA เนี่ยต้องเฝ้านะต้องเฝ้าก่อนนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าผม ทำกราฟอะไรไว้แต่ตอนนี้กราฟผมมันไม่โหลดแล้วนะเพื่อนๆ สำหรับ EA เนี่ย มัน loading อยู่ตอนนี้ ต้องขออภัยกับ ความผิดพลาดทางด้านเทคนิค <laughs> นะ สรุปเลยแล้วกัน EA เนาะสรุปเลยแล้วกัน เนี่ยต้องขึ้นไปยืน41 บาทก่อนนะครับผม นะ ถึงจะน่าสนใจนะครับ สำหรับ EA เนาะ แล้วก็มารอ เจอ แนวต้านใหญ่แถวนี้ นะครับ ขึ้นมาโซนนี้บริเวณนี้ เจอขายใส่แน่ๆเพราะฉะนั้น51 บาท 50 ตังค์เนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะเห็น และแนวต้านถัดไปก็คือ57 บาท 25 ตังค์ นะเขาลงมาแถวๆบริเวณ เนี่ย เคยที่เขาไซด์เวย์มาก่อนหน้าที่จะเป็นเทรนรอบใหญ่เนี่ยนะครับผมณปัจจุบันนี้เนี่ยนะสำหรับ EA เนี่ย เขาลงมาแล้วเขาอาจจะไซด์เวย์ออกข้างก็ได้นะครับผมแต่สำหรับคนเล่นสั้นนะ ก็38 บาทนี้จะหลุดนะครับผมก็รอเด้งไปแถว51 บาท 50 ตังค์ ถ้าหลุดเราก็ออก ถ้าเขาขึ้นมายืนแถวๆ41 บาทใหม่เนี่ยเราค่อยให้เข้า นะ เสียเนี่ยให้เสีย น้อยๆแต่ว่าเวลาได้กำไรต้องให้มันได้กำไรเยอะกว่านะครับ รักษาทุนไว้ด้วยเนาะกรอบสีเหลืองนี่ก็คือ บริเวณที่เขาสะสมราคาเนาะ คือน่าจะผ่านยากแหละโซนนี้ ก็เล่นสั้นๆก็เข้าไปแถวๆ41 บาทตัดขาดทุน38เนาะ take profit แถวๆ51 บาท50 ตังค์57 บาท 25 ตังค์สำหรับ EA นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั่นซื้อขายหุ้น5ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถขอกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับหุ้นตัวไหนที่เพื่อนๆอยากให้ผมเปิดกราฟเนาะหรือจะให้ผมอัปเดตหุ้นตัวไหนต่อก็โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้เลยนะครับผม ผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟมาใช้ดีเล็กเป็นความคิดเห็นกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับ สุดท้ายได้สุด สวีดัสสวัสดีครับผม